สวัสดีครับ เจอกับ Sport Timeline ครับ ประจำวันอังคารที่ แปด พฤศจิกายนครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันทั้งหมด สาม คู่ครับ วันนี้เด็ดๆเลยครับ สาม คู่ครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับรอตเทอร์แฮมครับ คู่นี้เป็นการเจอกันในฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ หรือฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งของอังกฤษครับ คู่นี้เตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจ้าบ้าน สิบเก้า นัดที่ผ่านมาพวกเขามี สามสิบห้า คะแนนครับ อยู่อันดับ สาม ของตารางคะแนนครับรอตเทอร์แฮมครับ อันดับ สิบเจ็ด ของตารางคะแนนครับ สิบเก้า นัดที่ผ่านมาพวกเขามี ยี่สิบสอง คะแนนครับ เรามาดูผลงานและสถิติที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านชนะเบิร์นลี่ไป ห้า ประตูต่อ สอง ครับสำหรับ รอตเทอร์แฮมครับทีมเยือนวันนี้ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับนอริชซิตี้ไปสองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะไปสองประตูต่อศูนย์ครับราคาคู่นี้เปิดมาเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต่อหนึ่งลูกครับบอกบอกเลยครับคำเดียวครับวันนี้ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเด็ดจริงๆครับฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับรอตเทอร์แฮมครับฟอร์มค่อนข้างจะกระท่อนกระแท่นครับสามวันดีสี่วันร้ายครับไม่ค่อยสม่ำเสมอครับวันนี้มองแล้วครับง่ายๆครับคู่นี้ครับฟอร์มต่างกันเยอะครับสามนัดหลังเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะมันรวดครับสามนัดหลังของรอตเทอร์แฮมแพ้มาทั้งสามนัดครับฟอร์มคู่นี้ครับค่อนข้างจะสวนทางครับสำหรับใครครับ ที่เป็นสายปลอดภัยครับ เหมือนตัวผมเองครับให้เล่นที่ราคาหนึ่งลูกครับยืนพื้นไว้ก่อนครับสำหรับใครครับที่อยากวัดใจไปเลยก็เล่นที่ราคาลูกควบลูกครึ่งหรือลูกครึ่งไปเลยครับ สำหรับคู่แรกครับไม่มีปัญหาครับสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับคู่แรกครับให้ไปเลยครับที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต่อหนึ่งลูกครับเราไปต่อกันคู่ที่สองนะครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเคโมเนเซ่ครับพบกับเอซีมิลานครับคู่นี้ครับเป็นฟุตบอลเกาโชซีเรียอาอิตาลีครับเตะกันเวลาตีสองสี่ห้าตามเวลาบ้านเราครับเคโมเนเซ่ครับเจ้าบ้านครับสิบสามนัดที่ผ่านมาพวกเขามีหกคะแนนครับยังไม่ชนะใครครับเอซีมิลานครับอันดับสองของตารางคะแนนครับสิบสามนัดที่ผ่านมาพวกเขามียี่สิบเก้าคะแนนครับสำหรับผลงานและสถิติที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับนัดที่ผ่านมาของเคโมเนเซ่ครับพวกเขาไปเสมอกับซาแลนิตาน่าสองประตูต่อสองครับสำหรับนัดที่ผ่านมาของเอซีมิลานครับพวกเขาเปิดบ้านชนะสเปเซียไปสองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเมื่อปี สองพันแปด ครับต้องย้อนไป หลายปีพอสมควรครับเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องครับเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้ครับราคาเปิดมาเป็น เอซีมิลานต่อหนึ่งลูกครับคู่นี้มองง่ายๆนะครับ เอซีมิลานพวกเขาครับต้องการเบียดลุ้นแชมป์กับ นาโปลีครับวันนี้จำเป็นเหลือเกินครับกับสามคะแนนของพวกเขาครับตอนนี้ครับพวกเขาโดนนาโปลีทิ้งห่างไปแล้วหกคะแนนครับถ้าวันนี้พวกเขาชนะได้พวกเขาจะ ตามนาโปลีเหลือแค่สามคะแนนครับ จำเป็นเหลือเกินครับสามคะแนนของ เอซีมิลานวันนี้ผมมองนะครับง่ายๆนะคู่นี้เปิดราคามาเป็น เอซีมิลานต่อหนึ่งลูกมองแล้วครับยังไงก็สามคะแนนแน่นอนสำหรับราคาหนึ่งลูกไม่น่าจะมีปัญหาครับสำหรับ เอซีมิลานนะผมมองนะครับ รอดยากเหลือเกินครับเคโมเนเซ่ฟอร์ม แบบนี้ครับเอาอะไรมาต้านทานเกมรุกของเอซีมิลานครับ เอซีมิลานครับช่วงหลังๆถึงแม้จะยิงใครน้อยครับแต่ก็ยิงครับชนะตลอดอาจจะชนะไม่ขาดครับแต่ ก็ยิงทุกนัดครับเอซีมิลานครับสำหรับตัวผมยังมองว่าราคาหนึ่งลูกยังไงก็ รอกินครับมีแต่เจ้ากับกินครับสำหรับเอซีมิลานราคาหนึ่งลูกวันนี้มองง่ายๆครับเอซีมิลานดีกว่าเยอะครับคู่นี้ครับคู่ที่สองให้ต่อเอซีมิลานหนึ่งลูกครับ เราไปต่อกันคู่ที่สามครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างโอซาซูน่าครับพบกับบาร์เซโลนาครับโอซาซูน่าเจ้าบ้านครับสิบสามนัดที่ผ่านมาพวกเขามียี่สิบสามคะแนนครับอยู่อันดับห้าของตารางคะแนนครับบาร์เซโลนาครับจ่าฝูงของตารางคะแนนตอนนี้ครับสิบสามนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสามสิบสี่คะแนนครับคู่นี้ครับสถิติและ ผลงานที่ผ่านมาครับโอซาซูน่าครับนัดล่าสุดพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับบุกไปชนะเซลตาบีโก้ได้สองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับบาร์เซโลนาครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านชนะอัลเมเรียไปสองประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านของบาร์เซโลนาครับเป็นบาร์เซโลนาชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับสำหรับราคาคู่นี้เปิดมาเป็นบาร์เซโลนาต่อหนึ่งลูกครับคู่นี้ครับบาร์เซโลนาครับถ้าวันนี้พวกเขาครับเก็บได้สามคะแนนครับพวกเขาจะทิ้งห่างเรอัลมาดริดทีมรองจ่าฝูงตอนนี้ไปถึงห้าคะแนนครับเนื่องจากเรอัลมาดริดแพ้ไปเมื่อคืนนะครับสำหรับวันนี้ผมมองครับบาร์เซโลนาไม่เหลือถ้วยใดที่พอจะเป็นเมเจอร์ใหญ่ที่ทำให้พวกเขามีลุ้นได้ครับแชมเปี้ยนลีกพวกเขาก็ตกรอบไปแล้วครับสำหรับวันนี้ผมมองนะครับสามคะแนนจากบาร์เซโลนา ง่ายๆนะครับไม่น่าจะมีปัญหาครับเหมือนคู่เมื่อกี้เลยครับคู่นี้ครับบาร์เซโลนาครับกินรอกินครับไม่น่าจะเสียครับมีเจ้ากับกินครับสำหรับบาร์เซโลนาวันนี้ครับมองง่ายๆหนึ่งลูกบาร์เซโลนาดีกว่าถึงแม้โอซาซูน่าครับพวกเขาฤดูกาลนี้จะดีพอสมควรครับจะมีผลงานที่ดีพอสมควรครับสร้างเซอร์ไพรส์ได้หลายนัดพอสมควรแต่ผมมองนะครับวันนี้คงต้านทานความแข็งแกร่งของบาร์เซโลนาไม่ได้ครับบาร์เซโลนาครับ พวกเขาเหลือถ้วยนี้ถ้วยเดียวจริงๆครับพวกเขาจำเป็นครับที่ต้องเก็บให้ได้ครับต้องจริงจังกับถ้วยนี้ครับฟุตบอลลีกลาลิก้าของพวกเขาบาร์เซโลนาคู่นี้ง่ายๆเลยครับบาร์เซโลนายังไงก็สามแต้มครับคู่ที่สามให้ไปเลยครับที่ราคาบาร์เซโลนาต่อหนึ่งลูกครับ สำหรับวันนี้ครับผมให้อะไรไปบ้างเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังครับคู่แรกครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับรอตเทอร์แฮมครับคู่นี้ให้ต่อเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหนึ่งลูกครับคู่ที่สองครับเคโมเนเซ่เจอกับเอซีมิลานคู่นี้ให้ต่อเอซีมิลานหนึ่งลูกครับคู่ที่สามครับโอซาซูน่าเจอกับบาร์เซโลนาคู่นี้ให้ต่อบาร์เซโลนาหนึ่งลูกครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับ Sport Timeline ครับสำหรับวันนี้ดูบอลลุ้นบอลเชียร์บอลกันให้สนุกครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่กับ Sport Timeline วันพรุ่งนี้ครับ